รวมไก่ทอด
อันนี้กินได้เลย นี่ครับ corn dog โอ้โหคำแรกประทับใจ วางไว้10 วันยังกรอบอยู่ ตะโกนออกไปเลย ฮ่าฮ่ามึงจับกูไม่ได้หรอกไอ้ตำรวจโง่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อยู่กับพวกเรานัทโต้ง
นันโต งวันนี้รวมให้เลย
<laughs> เปิดงี้เลย ไม่ต้องพูดอะไรเยอะ
ใช่
วันนี้รวมให้เลยจะได้ไม่น้อยใจกัน
วันนี้รวมให้ ใช่
รวมไก่ทอดเจ้าดังวันนี้ เราจะไม่บอกว่ายี่ห้ออะไรบ้างนะคะ ให้ทุกคนที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ลองเดากันเองว่ามันคือยี่ห้ออะไร
อืม เปิดประตูแม่ หนึ่ง
เกลียวไหม
โอ้โห
โอเค โอ้ยน้ำเมื่อกี้เดี๋ยวจะแบ่งโซนให้นะคะ อันนี้เจ้าที่หนึ่งเจ้าที่สอง
อืม
เจ้าที่สามอ่ะ
เจ้าสาม แล้วก็อันนี้ที่สี่
อะไรกันบ้างนะ ลองเดากันมาดู1 2 3 4 อันนี้คือ
<laughs>
original หนูไม่ได้ recommend ไม่ได้แบบขอน่องขอสะโพกขออะไรอย่างนี้เลยอะเพราะปกติบีบีจะเป็นคนชอบกินน่องไก่
อืม อืม
แต่หนูชอบกินสะโพก แล้วมานับดูน่องที่ได้มาตอนนี้ น้อยมาก
ใช่ คือส่วนที่อร่อยบางคนเลยกินเยอะ
อ๋อมันน่องคือเขาชอบกินน่องกันเหรอ
น่าจะ
โอเคงั้นเดี๋ยวเริ่มเจ้าหนึ่งก่อนไหม
มา
อันนี้อันน่องเอ้ยมือหยิบน่องเลยอะตามันแบบไว
ตามันไว
เอ้ยนี่สะโพกนี่สะโพกอันนี้หน่อย
ไก่เจ้าหนึ่ง มา
ปกติกินน้ำจิ้มอะไร
ซอสพริก จิ้มแล้วไป
โคตรอร่อยเฮ้ยหิว
หิว หนังไก่ไหมครับใครชอบกินนะ
แล้วบอกให้นะ กินช้ามากป้ากินไก่น่องนึงนานมาก
ละเมียด
หืม
ปึ๊บ โอ้เย็นเฉียบ
พูดได้
นี่ครับ น้องกรอบอยู่นะ
คนนี้ก็ไม่ค่อยชอบกินไก่ไม่มีกระดูกคือไก่ทอดพวกนี้แบบป๊าน่องอย่างเดียว
คือแต่ก่อนมันจะมีอันนึงที่ไก่ไม่มีกระดูกอร่อยมากๆเลยนุ่มๆฉ่ำๆใช่ไหม
อืม อืม
เดี๋ยวนี้ไม่เจอแล้วเพราะอย่างอันนี้มันก็แห้งๆไง
จริงหนูอยากกินไม่ใช่ไก่
คือ
นี่
คอนด็อก
ใช่ <laughs> เอ๊ะรู้เลย <laughs> อยากกินน่ะ ยังไงดีอ่ะโอ้ยอดกินมันหนักกันเลยอ่ะ
มาไก่ก่อนมา อันนี้กินได้เลย
อืม มานะ
อื้อหือ
เป็นบีบอันกาลิกใช่ไหม
อืม
มือดีมากหนูหยิบได้เผ็ดพอดีหนูชอบใช่ใช่ใช่แต่เจ้าเนี้ยยังไงก็ต้องกินกับของที่เขาให้มานะ
เอาเหรอ อืม
มันเข้ากัน ไม่มีข้าวค่ะทุกคนแบบเนี้ย <laughs> อาศัยเฟรนช์ฟรายแทน
แต่แป้งอ่ะแป้งมันไปอยู่ที่เคลือบหมดแล้วไง
อ๋อก็คืออันนี้ไม่ต้องกินข้าวก็ได้
อืม
มันก็มีทุกอันนะที่รัก
<laughs> อันนี้เขาจะกรอบแบบไม่มีเกล็ดอ่ะ
อืมฮะ
อย่างอันแรกที่เรากินมันจะมีเกล็ดเหมือนเกล็ดขนมปังอ่ะ
อืม เนี่ยคือมันเป็นส่วนที่เด็ดที่สุดในไก่ทอดนะกระดูกบนอะ
อืม ตรงกระดูกอ่อนใช่ไหม
อืม
โอ้โห ซอสพริกแบบแน่นๆอ่ะ ตรงข้อนี้ก็อร่อย
ใช่ <laughs> กินไม่ได้
ง่าย
หมดน่อง
<laughs> หมดไปแล้วหนึ่ง
อืม อืม
อื้อหือ
ผมอยากกิน corn dog
เอามาต่อมา corn dog
อืม
อ่ะนี่กันละกัน นี่ครับ corn dog
เหมือนสีเสื้อหนูเลย
เออใช่ไป
อืม <laughs> อร่อยหนูชอบมันมีแป้งอันนี้อร่อยมากผงข้าวโพดอ่ะ
อันนี้ก็อร่อย
เนาะมันเผ็ดปะ
มันมีเผ็ดแล้วมันก็หวาน
เพราะว่ามีน้ำตาลไงคะ
อืม
บอกเลยนะไม่เคยกิน corn dog หน้าตาดีเท่านี้มาก่อน
อืม
ปกติคือจะแบบสั่งมาแล้วมันแบบไม่ได้หน้าตาดีอย่างเงี้ย
อืม
แต่อิ่มทุกคน
เยอะมาก
งงว่ะไก่ทอดนะเขากินกับโค้กแบบ โอ๊ยทำไมมันซ่าอย่างงี้วะ <laughs> มันซ่าแรงมากเลยอะ
ของเขาดี มาต่อมา
ไปสาม
แล้วนี้
หนูกินน่องแล้วกันเพราะมันมีอันนี้ น่อง
น่องไก่ นี่น่าจะฉ่ำๆน้ำเลย
ทำไมอะนิ่ม
ชื้นไปแล้ว ซื้อมานานอันนี้มาถึงอันแรกเลย
ใช่แล้วเราอบอยู่ในถุงอีกไม่ได้เปิดปากถุงอีกปะโถเราเนี่ย
ใช่ ประทับใจความไวมาครับ
เอาเรายื่นไปแล้วไม่ใช่เหรอ
เราเหรอ
จะลืม
ดู
<laughs> มัวเมา เอานะ
นะ
แต่เจ้าเนี้ยไก่เขานิ่มดีมาก
เนื้อนุ่ม
เออนุ่มนุ่ม
เสมอต้นเสมอปลายมาก
ใช่ พิมพ์นี้ไหม ทำไมหน้าช่างงนจัง <laughs> มันทำไมหรอ งงรสชาติ
รสชาติมันเหมือนเรารู้จักรสชาตินี้อยู่แล้วในอาหารไทยอ่ะ
มันกุ้ง
ใช่ไหม
ไม่ใช่นะแต่มันคือสไปซี่ หรือหนูจำผิดอีกแล้ว เจ้าสี่เลยไหมนี่ไก่เจ้านี้นะคะ เล็กไปหน่อยอ้าวไม่ใช่
ไม่ใช่ อันนั้น นุกเก
เฮ้ยนั่นมันนักเก็ต
<laughs>
อุ้ยอุ้ยอุ้ยได้ยินเสียงปะคือเจ้าเนี้ย ต้องให้เขานะ เรื่องความแป้งกรอบของเขาอะ
คือความกรอบเนี่ยถ้าเกิดว่าเรากินไก่ทอดอ่ะมันก็คือแบบอีกหนึ่งคีย์หลักเนาะแล้วคนก็ชอบกินกรอบๆใช่ไหม
ใช่ใช่
เจ้านี้นี่คือวางไว้10 วันยังกรอบอยู่ คือดีมากแม่งกรอบโคตรดีอ่ะ
จริงอันนี้เรื่องความกรอบ
แม่งโอ้โห นี่ โอ้โห โอ้โหคำแรกประทับใจ
ขำเลย ผมว่าเจ้าเนี้ยทำแต่แบบหนังไก่ทอดอะมันแบบ
work เหมือนกัน
อืม
หนู
ครับแล้วจุ้ง
น้ำจิ้มบ๊วย
พำบวยเนี่ยพำ
เฟรนช์ฟรายไหม
จริงเลยเหรอ งงกันได้ไงอ่ะ
ลิ้มรสความแบบ original ต้นตำรับของเขาสิ เฟรนช์ฟรายไหมครับ
ทำไมบิ๊จิ้มอ่ะ ทำไมป้อนหนูไม่จิ้ม
ให้หนูกินรสชาติต้นตำรับไง
เมื่อเช้ากำลังนอนหลับฝันเลย อยู่ดีก็แบบปุ้งแล้วหนูแบบ
สะดุ้งเหรอ
สะดุ้งบีไม่เห็นเหรอบีง่วงอยู่ดิ แต่บีได้ยินใช่ไหม
ได้ยิน
หนูเดา react ป๊าป๊าออกเลยตกใจอยู่ข้างในเพราะง่วงอยู่ตุ้ง เล่นโทรศัพท์ต่อแต่หนูแบบ แล้วไฟดับหมดเลยแล้วที่ห้องอ่ะมันจะมี
ทุกอย่าง
UPS และเป็นเครื่องที่ชอบส่งสัญญาณได้แบบงงแง
มันจะดังตีดตีดตีด
เงียบ
ตีดตีดตีด
เงียบ
แต่อยู่ๆเมื่อเช้า
แต่เมื่อเช้า
หลังจากเสียงบึ้มนั้นอ่ะตีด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 เหมือนมันตกใจเฮ้ยอะไรอ่ะ
หันไปป๊าป๊ามันจะไม่ระเบิดใช่ไหม
ต้องลุกไปปิดมัน
พี่บีเคยละเมอลุกนั่งอะ จริงเหรอหนูเคยแบบประมาณว่าแบบว่านอนอยู่อย่างเงี้ยใช่ไหมลุก คือลุกขึ้นมาเหมือนในละครอะลุกขึ้นมาทำไมละเมอลุก
ของเบบี้มีแต่ละเมอแล้วตะโกนด่าตอนนั้นเด็กมากๆเลยรู้ตัวทีหลัง เพราะว่ารู้สึกว่าจำได้ว่าตอนนั้นอ่ะมันเหมือนความฝันอยู่ตะโกนออกไปเลยฮ่าฮ่ามึงจับกูไม่ได้หรอกไอ้ตำรวจโง่
นอกใคร
นอนกับพ่อกับแม่แล้วก็นอน ฝันว่าเหมือนแบบโดนตำรวจไล่ตามแล้วมารู้สึกตัวอีกทีหนึ่งคือเป็นพ่อ ลุกขึ้นมาดูเรา ลุกขึ้นมาดูหน้าเรา เราไม่ได้ลืมตานะเราก็หลับอยู่แต่รู้สึกได้ว่าเป็นเงา พ่อลุกมาวูบแล้วเราก็เงียบ
อ๋อแต่มันยังไม่ตื่น
แล้วเราก็มาคิดตะโกนอะไรออกไปวะตะโกนทำไมวะ
นั่นหนูนอนดีกันมากอะปีโชคดีนะเนี่ยอยู่ในยุคที่แบบเปลี่ยนผ่านมาแล้วอะแผลเป็นเต็ม
งั้นหนูก็โชคดีเหมือนกันนะ
ทำไมอะ
เป็นยุคเปลี่ยนผ่านไปปีเหมือนกันคือปีเลิกฉี่รดที่นอนมาแล้ว ถ้าหนูแบบ หนูบอกหนูระเบอฮะปีอาจจะฉี่รดที่นอนก็ได้
หนูมีก็ฉี่
อ่ะ
ปีป้อนยังไงให้มันเปื้อนปากหนูคะ
เอาสิ
ถ้าเกิดเปิดกล่องมาเลยอ่ะหนูจะไม่หยิบน่องก่อนเลยจะเป็นเพราะว่าหนูรู้ว่าป๊าป๊าชอบกิน หนูก็เลยแบบนั้นก็คือให้ป๊าป๊ากิน
แต่พี่ก็ชอบสะโพกเพราะสะโพกมันมี
นี่สะโพกคืออันที่มันจะมีไตไตที่
มีเหมือนไอ้
นี่ไง
คือเราไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรแต่ตัวส่วนเนี้ย
แต่ว่าชอบกินนี้มาก โอเคค่ะทุกคน เนี่ยไอ้ เวฟมันเปื้อน
ครับผม มาฝากน้องน้อย
ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง nattong เลยนะคะ ตอนนี้ใกล้จะ50,000 sub แล้ว
ไกลแล้ว แล้วเดี๋ยวเมนูมื้อหน้าจะเป็นเมนูอะไรนะครับผมฝากติดตามด้วยนะครับผมกับพวกเรา โต บ๊ายบาย
แล้วก็หลังจากนี้เราจะเริ่มทำคลิปเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์อะไรสนุกๆมาให้ทุกคนได้ดูเพิ่มขึ้นแล้วนะคะจะพยายามทำเพิ่มขึ้นค่ะ
ใช่ครับ ใครเจอกันครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย